ติดตามกันต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีก็มีการไปจับกลุ่มแขกปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดนำตัวมาสอบสวนแล้วก็ขยายผลตามจับไปให้ถึงเจ้าของแหล่งเงินทุนครับ ที่จังหวัดจันทบุรีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีนำกำลังชุดสืบสวนไปซุ่มตรวจสอบคนต่างด้าวที่แฝงตัวเข้ามาประกอบอาชีพปล่อยเงินกู้แล้วเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเป็นการขานรับนโยบายของทางรัฐบาลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ได้ภาพแบบที่ท่านเห็นนะครับมาในลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นแก๊งหมวกกันน็อกคือมาทวงเงินแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่หมวกกันน็อกมาแบบนี้อันนี้เนี่ยอยู่แถวเป็นห้องแถวที่ตำบลบางกระจะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเจ้าหน้าที่ไม่ได้มาวันแรกวันเดียวแล้วก็จับเลยนะครับใช้เวลาดูพฤติกรรมอยู่ถึงสามวันแล้วก็มาทุกวันครับเป็นผู้ชายคนนี้สวมหมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดแล้วก็เข้ามาทวงหนี้ ลักษณะท่าทางคำพูดคำจาฟังดูแล้วเนี่ยก็ดูคล้ายๆกับชาวต่างชาติเมื่อแน่ใจแล้วก็แสดงตัวจับกลุ่มครับ นี่ฮะยืนงงเลย งงเลย นี่ จับเลยครับคือมีพฤติกรรมที่ชัดเจน คือคนนี้เนี่ยเป็นคนสัญชาติอินเดียครับชื่อนายรามอายุหกสิบสองปีตำรวจก็ขอดูเอกสารหนังสือเดินทาง มีไหม ประเภทท่องเที่ยวที่ยังไม่หมดอายุ ก็มีมีหนังสือเดินทางมาท่องเที่ยว แล้วก็ตรวจค้นในตัวมีเงินสด สามพัน บาท มีสมุดบัญชีธนาคารหนึ่งเล่ม โทรศัพท์มือถือสองเครื่องเนี่ยพร้อมกับมอเตอร์ไซคันนี้ที่ขี่มานะครับ แล้วก็ทางตำรวจมีการไปสอบถาม คนที่กู้ยืมเงินเนี่ย เขาก็เล่าให้ฟังนะครับอ้างว่า ต้องจ่ายดอกเบี้ยแก๊งเนี่ย เอ่อเดือนละ ร้อยละยี่สิบต่อเดือน รวมไปสิครับปีนึงเนี่ยก็สองร้อยร้อยละสองร้อยสี่สิบโอ้โหต่อปีนะครับ
ต่อปี
ต่อปีดอกเบี้ยโหดขนาดนี้แล้วจะต้องหาเงินมาส่งพร้อมกับ เงินต้นน่ะทั้งเงินต้นทั้งดอกเนี่ยต้องส่งทุกวันจนกว่าจะครบตามจำนวนที่ยืมมา เบื้องต้นทางตำรวจก็จับกุมแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาครับว่าให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินโดยคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือสิทธิ์ที่จะทำได้นำตัวนายคนนี้
อืม
ไปส่งที่สภ.เมืองจันทบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ค่ะ